สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะที่นุ่นนะคะจะมารีวิวรถยนต์มือสองนะคะ เป็นรถที่นุ่นบอกเลยนะคะว่าคัดรถเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งในส่วนของราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาจะทำมาจากวัสดุโครเมียม สาม เส้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางที่เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ก็ ห้ากไก่คควาย เจ็ดสองหก กรุงเทพมหานครนะคะ อันนี้จะต้องมีการคืนป้ายนะคะ ก็อาจจะรันเลขมาให้ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในส่วนของชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี สี่ดวงเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ชุดโคมไฟของเขานะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟให้ครบเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ พร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานด้วยกับคันนี้นะคะ เป็น Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ออปชั่นจัดเต็มจัดหนักครบคันทุกอย่างเลยนะคะ ท็อปที่สุดของ Altis เลยก็ว่าได้นะคะ มาต่อกันในส่วนของล้อนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ก็เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนนะคะ มาเป็นล้อแม็กทูโทนสีดำปัดหน้าเงาสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาขนาดพร้อมๆกันเลย บอกเลยว่าดูนะคะ คันนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ โอ้โห ดูสภาพยางกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ได้แม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าจ๋าขอบกว้างๆ เต็มซุ้มล้อขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห ถือว่าเขาเลือกแม็กได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มนะคะ ของเขาจะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้นะคะ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ สำหรับกระจกนะคะ มองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างนะคะ ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ความหนาถือว่ากำลังดีเลยนะคะสำหรับมือเปิดประตูด้านนอกได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่บาน และในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้น่าจะเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า อันนี้รองรับแล้วนะคะสำหรับสีรถของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่หายากพอสมควรเลยนะคะ และที่สำคัญด้วยกับคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มหายากมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟเดียวนะ มีการตกแต่ง เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยวัสดุโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะเป็นกล้องที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เห็นไหมอ่าถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ นุ่นบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้แบบเยอะพอสมควรเลยนะ ใครที่ชอบเดินทางไกลๆนะคะ อัลติสค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ อันนี้นุ่นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รีบชิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง ด้านล่างก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลย อันนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่ารถดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะ ว่าด้านท้ายไม่เคยเดินชน ไม่เคยถอดเปลี่ยนฝากระโปรง หรือว่าถอดไปทำสีอย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพดีสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะโอ้โหคันนี้นะถ้าตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนุ่นให้ที่ประมาณแบบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เลยนะคะ ถือว่าถือว่าค่อนข้าง perfect เลยนะคะ มาต่อกันที่แผงประตูด้านในนะคะ ด้วยกับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ของเขาจะเน้นการตกแต่งภายในด้วยสีดำนั่นเองนะคะ ด้านจับด้ามจับด้านในของเขานะคะ จะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ มาพร้อมกับมือเปิดด้านในที่เป็นโครเมียมแบบนี้นั่นเอง มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ช่องวางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะ มาต่อกันที่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ปรับพับหูกระจกมองข้างปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย มาพร้อมกับกุญแจ smart keyless สามารถเหยียบเบรกสตาร์ทรถได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขานั่นเอง แล้วก็ต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายควบคุมจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย เท่านั้นยังไม่พอด้วยกับความที่ออปชันของเขาค่อนข้างเยอะนะ มีในส่วนของ Cruise Control นะคะ ตัวนี้นะอ่าใครที่เอาใจสายซิ่งก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ เห็นไหมทั้งสองฝั่งเลย และในส่วนของเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าสำหรับคันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่เขียนไม่กอนะคะ ก็ตามการใช้งานจริงๆนะคะ สำหรับคอนโซลกลางนี่เห็นไหมเครื่องเสียงนะคะ ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ด้วยนะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของจอสัมผัสทัชสกรีนนั่นเอง อ่าแล้วก็สำหรับเวลาเราถอยหลังนะเข้าเกียร์ถอยนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบจอที่แสดงผลให้คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะคะว่าเวลาเราถอยหลังนะคะก็จะเข้าเกียร์ถอยแล้วมันก็จะขึ้นที่จอตัวนี้เลยนี่เห็นไหมอ่ะก็มันค่อนข้าง real time พอสมควรเลยนะคะ สำหรับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะหรือว่าจะปรับความแรงความเย็นได้ตามใจชอบเลยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะและในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้ตัว V นะคะตัวท็อปสุดนะคะจะได้เป็นเบาะนะคะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะนี่นะเป็นคู่หน้านะคะคู่หน้าข้างคนขับก็เป็นแบบปรับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมีแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดลูกเลยนะคะ อ่ามาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมนั่งสามคนได้แบบสบายๆเลยนะคะมีสาย belt ให้ถึงสามเส้นนะคะซึ่งบ่งบอกเลยว่าของเขาออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารสามท่านนะคะด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดระยะห่างของเขาอันนี้คือเบาะดันมาจนสุดแล้วนะคะลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าพื้นที่ของเขานะค่อนข้างเหลือเยอะนั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายๆเลยนะคะตรงนี้คือสามารถดึงลงมาได้นะคะเป็นพนักวางแขนนั่นเองอ่ะดูเพดานด้านในเห็นไหม เพดานด้านในสะอาดสะอ้านรอยขีดขูดขุยไม่มีอย่างแน่นอนนะคะเจ้าของคนเก่าเขาคือแบบดูแลดีมากนะใครที่กำลังหาอัลติสตัว V สีขาวอยู่นะคะก็พลาดไม่ได้เลยนะสวยจริงนะคะคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สุดท้ายที่นุ่นจะพามาดูนะคะจะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะอันนี้คือรถเพิ่งมาถึงไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะคะเครื่องยนต์เดิมลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังตรงกับสำเนาเล่มรถทุกตัวอักษรเลยนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตแก้มเห็นไหมทุกอย่างรายละเอียด detail ต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตรอยแต้มสีทุกอย่างมาจากโรงงานของเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมคานด้านซ้ายนะคะคานด้านหน้าคานด้านหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างทุกอย่างต้องเดิมนะคะและที่สำคัญก็คืออัลติสทุกคันไม่เป็นรถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะทางเรารับประกันเลยอันนี้จะเป็นในส่วนของแก้มด้านขวานะคะน็อตฝากระโปรงด้านขวาฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงก็สภาพยังดีอยู่ครบสมบูรณ์นะคะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีพวกนี้อยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะอันนี้คือเรื่องโครงสร้างนะคะเราไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะแล้วก็ดูจบแล้วนะคะนุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ